สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหน้างาน M6040 นะครับวันนี้เสียหนึ่งก็มาไถไร่นะครับ5 ไร่ครับวันนี้5 ไร่ไถเพื่อไว้ปลูกมันนะครับ จะปลูกมัน พรุ่งนี้แล้วครับประมาณพรุ่งนี้แล้วครับเพราะว่าวันนี้ก็ไถครับแล้วก็จะเอา1,300มาตีแล้วก็ยกล่องเลยครับวันนี้ ทำให้จบวันนี้วันเดียวเลยครับ5 ไร่ครับ เป็นงานตัวเองนะพี่น้อง ก็มีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับหน้าฝนครับบ้านผมก็เริ่มออกทำงาน หลายคันแล้วนะครับหลายคันแล้ว วันนี้ก็หลายคันแล้วครับ เพราะว่าฝนไม่ตกก็ โอ้ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่น้อง ดินก็พอดีครับแห้งๆครับ รถผมก็ไปไถแล้วนะไปไถมาแล้วครับเพราะว่าดินมันก็แห้งๆครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับฟอร์ดคันนั้นครับเพราะว่าผมทำเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีคนถ่ายให้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับ วันนี้ก็อยู่กับหน้างาน M6040 นะพี่น้องสำหรับเสียหนึ่งครับวันนี้ทำงานตัวเองครับ ก็ รถก็3 ปีแล้วนะครับ วันนั้นก็ไถลายยาวนะครับวันนี้ก็ไถลายตัดครับ แล้วก็จะเอา1,300มาตีต่อเลยครับ ตีได้แล้วก็จะได้ ยกล่องนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ หลังจากห่างหายไปโอ้หลายวันแล้วนะครับไม่มีคลิปรถไถดูนะครับ ไม่มีคลิปรถไถให้ดูเลยครับ จัดยาวๆแล้ววันนี้ โอ้ผ่านตาช้างนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่น้อง เข้าดีอยู่นะครับ นี่แหละครับ ที่ผมว่าผ่านตาช้างมันใช้งานดีก็เห็นผ่านเสียหนึ่งนี่แหละครับ ใช้งานดีจริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาให้ผ่านตาช้างนะครับ อันนี้พูดจากผู้ใช้งานจริงครับ ไถดีไถเข้าลึกอยู่นะครับผ่านตาช้างครับ เปรียบเทียบก็ CMT นู่นแหละครับ ที่เป็นยี่ห้อที่ใช้ดีเหมือนกันครับที่ผมติดตาม2ค่ายนี้นะครับ ใช้ดีนะครับ CMT ก็ใช้ดีครับ ปลูกสิงหานี่แหละครับของผมก็ปลูกไปแล้วครับมันครับ เอาว่าก็ปีนี้มันก็ราคาดีครับก็เลยจัดมันไปเลยครับ บ้านผมส่วนใหญ่ก็เป็นมันนะพี่น้อง เพราะว่าราคามันดีครับปีนี้ ราคามันดีก็จัดเลยครับ แรงมานี่ก็ 3,000 นิดๆนะครับ ราคามันครับโอ้เนืดๆครับเหนียวๆครับ โอ้ดูดีพี่น้อง โอ้ตรงนี้มีน้ำนะครับเหนียวๆครับ น้ำออกเลยครับ ไถลายตัดครับวันนี้ เป็นงานเบาๆครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณไปทาง YouTube และทางเพจด้วยนะครับเพราะว่าก็ให้กำลังใจกันทั้งสอง ช่องทางครับ ก็ถือว่า พี่น้องเข้าถึงทักทายผมได้นะครับทางเพจครับ อันไหนรู้ผมก็ตอบให้หมดแล้วครับอันไหนไม่รู้ก็ขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับ จัดยาวๆครับวันนี้5 ไร่ครับกับหน้างานเช่าที่ครับดูดิครับนี่แหละครับ หน้างานเสียหนึ่งเช่าที่ครับ เพื่อไว้ปลูกมันนะครับ ฝั่งด้านข้างก็จะปลูกอ้อยครับแต่ว่าฝั่งนี้เสียหนึ่งว่าจะปลูกมันครับ จัดยาวๆเลยครับวันนี้ M6040 นี่โอ้เป็นรถที่ใช้ดีนะครับผมการันตีให้เลยครับ ใช้ดีแล้วก็ทนด้วยนะครับตามที่ผม ติดตามนะครับ60นี่บ้านผมนี่ก็เห็นรถคันนั้นก็หลายปีแล้วนะครับทนทานดีครับ60ครับแต่ว่า62ผมก็ไม่กล้าการันตีนะครับว่า เป็นรถที่ทนทานไหมแต่ว่า60นี่ผมกล้าการันตีให้ครับ เพราะว่าผมก็เห็นหลายคันแล้วครับใช้งานมานานด้วยครับ60นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แรงฉุดลากแรงอะไรนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่น้อง แต่ว่าก็ ถ้าคล่องตัวก็62นะครับ แต่ว่า60ก็ไม่น้อยหน้านะครับเสียหนึ่งก็ปลูกอ้อยเป็นร้อยไร่เหมือนกันนะครับ ใช้งานดีครับ สำหรับรถ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยครับ ใช้คำว่ารุ่นนี้ครับ ดินก็เหนียวๆนะพี่น้อง ฝนก็เพิ่งหยุดตกได้1อาทิตย์ครับ ก็รถไถเริ่มออกทำงานผมก็พอมีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ จัดยาวๆไปเลยครับวันนี้ แดดก็ร้อนๆครับ โอ้สุดนะพี่น้องสุดจริงๆครับ 1,600ใบ24ครับ ใบ24ก็พอดีนะพี่น้องไม่หนักรถเกินไปครับ ผมว่าก็พอดีครับ รถคันนี้ก็ผมเริ่มทำคลิป YouTube ใหม่ๆก็ พี่น้อง FC ก็ชอบนะครับรถคันนี้ครับ ตั้งแต่ผมทำ YouTube ใหม่ๆก็ คันนี้แล้วครับเริ่มการันตีช่องแล้วครับ เก็บหัวงานแล้วนะพี่น้อง รถ3 ปีก็ 4,000 กว่าชั่วโมงครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานหนักพอสมควรครับ ทำทุกอย่างครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ